พ่อสร้างใช่ปะ
เดี๋ยวกัน
นี่เป็นสะพานไม้อันลือชื่อของจังหวัดสังขละบุรีนะครับ
สะพานไม้มอญ
สะพานไม้เราเรียกว่าสะพานไม้มอญ ซึ่ง สร้างโดยหลวงพ่ออุตตมะ นี่จะเห็นว่าใหญ่โตมากนะครับ
มี มีความยาว
คือกินเนสบุ๊กอ่ะไม่มาเห็นถ้าเห็นเนี่ยจะต้องจัดเข้าอยู่ใน สิ่งมหัศจรรย์ของโลกอันดับที่อันดับต้นๆฮะอันดับต้นๆ
เฮ้ยภาษาอังกฤษเลยไหมลง เฟซบุ๊ก
ไอ้ฝรั่งเว้ย
เลย ฮัลโหล นั่นนักฟุตบอลทีมชาติ อิตาลี หลังจาก แขวนสตั๊กแล้ว
บักโจ้
บักโชโอบักจิโอพิซซ่า